หากคุณมีดีอะไร มากมายที่ใครไม่รู้ เรื่องราวที่คุณมีอยู่ช่วยบอกให้รู้เล่าสู่กันฟัง หลากหลายเรื่องเด็ดเผ็ดมัน อยากสั่นช่วยโทรบอกเรา ว่าคุณเด็ดจริงหรือเปล่านี่มาท้าเราจะพาตะลุยตะลุย เรื่องเด็ด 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 หากคุณมีดีอะไร มากมายที่ใครไม่รู้ เรื่องราวที่คุณมีอยู่ช่วยบอกให้รู้เล่าสู่กันฟัง หลากหลายเรื่องเด็ดเผ็ดมัน อยากสั่นช่วยโทรบอกเรา ว่าคุณเด็ดจริงหรือเปล่า
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
ตะลุยเรื่องเด็ดค่ะ ช่วงนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นช่วงหยุดยาวมาก
ครับ
เพราะว่าเป็นช่วงซัมเมอร์ของเด็กๆนะคะก็ได้ปิดเทอมหยุดกันยาวเลยเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ใช่
ต้องไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่กันบ้านพี่เป็นยังไง
ใช่
ยิ่งหยุดกันมากหยุดกันเยอะ
บ้าง
บ้านผมยิ่งแย่ครับ
อ้าว
แย่อีกแล้ว
คนอื่นเขาไปเที่ยวสนุกสนานกันนะ
เออ ใช่แต่ลูกผมมันหลายคนนะครับตอนนี้ข้าวเจ็ดกระสอบกว่าแล้ว
เราเปลี่ยนเรื่องคุยกันดีกว่าคุณผู้ชมคะเรามาพูดถึงเรื่องไปเที่ยวดีกว่าอยากไปเที่ยวทะเลบ้างไหม
ใช่ใช่ ทะเลอยากอยาก
ถ้าพูดถึง พูดถึงทะเลเราจะนึกถึงอะไรก่อนล่ะ
ทะเลเนี่ยก็นึกถึงว่าการไปเป็นแบบครอบครัว
นึกถึงทะเล
ครอบครัวอีกแล้วอ่ะ
นะครับ อ่าการไปเป็นครอบครัว
ไปคนอื่นบ้างสิ
เออไปกับครอบครัวสิไปเที่ยว
อ่า
ครอบครัว
ทะเลเนี่ย
อ่าอ่าครอบครัว
สนุกสนานเล่นน้องเล่นน้ำทะเลแต่
ใช
โอ้นี่
การไป่เล่นน้ำทะเลกับครอบครัวเนี่ยก็ต้องมีอุปกรณ์เขาเรียกว่ารักษาความปลอดภัยหน่อย
โอ้สำคัญค่ะสำหรับเด็กๆนี่สำคัญมาก
นะครับเช่น ชูชีพหรือว่าห่วงยาง
ใช่ใช่
นี่
เนี่ยนะครับชูชีพก็เป็นแบบนี้นี่
นี่อันนี้
สีส้ม
วิธีการใส่ชูชีพในหลายท่านอาจจะไม่เคยเอ๊ะไอ้พวกนี้มันใส่กันยังไงนะครับ
ใส่ยังไงคะ
ไม่ยากเลยครับคุณผู้ชมครับแล้วก็เอาขาเนี่ยครับสวม
เฮ้ย
ขาสวมไปนะครับ
พี่
คุณเอ็ม นี่ เดี๋ยวเด็กๆจะไปจำในสิ่งที่ผิดนะคุณ
ผิดนะครับไม่ใช่นะครับชูชีพ
จริงๆต้องใส่ข้างบน
ชูชีพต้องใส่ที่เสื้อนะครับ
ครับเพราะเขา
ใส่อย่างนี้เป็นเสื้อ
อย่างนี้เขาเรียกเสื้อชูชีพเขาต้องใส่
เรียกเสื้อชูชีพ
อ่า
อย่างนี้
และเด็กๆก็ควรจะมีห่วงยาง
อ่าแล้วน้องๆใครเดินผ่านไปผ่านมาก็เรียกได้นะครับเป็นมอเตอร์ไซค์วินในทันทีครับน้อง
อ่า เรียก
น้อง
นี่ควรจะมีห่วงยาง
ห่วงยางนะครับ
อย่างเด็กใส่ได้อย่างผมไม่ต้องเพราะผมมีผมมีอยู่แล้ว
อย่าคิดว่ามันเป็นการคุมกำเนิดนะครับห่วงยางนี่ไม่ใช่นะครับ
ไอ้นั่นเขาเรียกถุงยาง
บ้า
ห่วงยางนี่เขาก็ใส่อ่ะ
ห่วงยาง
เด็กๆอ่ะสมมุติว่าผมเป็นเด็กครับ
อ่าใส่ไป
ใส่ห่วง
ใส่
นะครับก็ลอยไปกลางทะเลอย่างเงี้ย
ยาง นี่ควรจะมีเชือกไว้ด้วย
มีเชือกผูกไว้นะครับสมมติลอยไปลอยไปพี่ลอยไปลอยไปพ่อแม่ก็คุยกับพ่อกับแม่คุยกันกันหนุนกันหนิงเอ้า
เล่นกันเล่นกัน
ลูกไปไกลแล้วดึงกลับมานี่นี่อ่า
เออนี่นี่ เป็นความคิดเป็นความคิดที่ดีนะปกติแล้วเขาจะให้ใส่ห่วงยางเฉยๆ
ปลอดภัย ครับผม
ครับ
แล้วเขาไม่ได้ผูกเอาไว้
อืม
อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญ
ใช่
อะไร
ดิฉันว่าเมาเนี่ยห้ามขับ
เออใช่
เมานี่เมาเมาขับลงทะเลนี่ลำบากมาก
ใช่
ยุ่งเลยนะครับ
เลยนะ
ใครจะเมาขับลงทะเล น้องเบนนี่พูดอะไร
อ้าว ก็ไม่แน่นะขับขับแล้วบางทีถนนกับทะเลมันติดกันก็มั่วๆ
อ๋
แถลงไป
ลงไปได้อย่างนี้ก็
อพุ่งลงมาในทะเล
ก็อันตราย
ไม่ว่าจะขับในทะเลหรือขับบนบนถนนก็แล้วแต่ผมว่าอย่าเมาอะดีที่สุดอะ
ใช่ครับเมาไม่ควรขับ
อืม
กวนมันคือค้อนค้อนกวนกวน
กวนอ่ะกวนป่วนกวนเมืองของเราเนี่ยไปป่วนพี่น้องชาวที่เล่นน้ำทะเลอะไรพวกนั้นเป็นชาวต่างชาติบ้างอะไรบ้างเยอะแยะไปหมดเลย
อ๋อ ค่ะ
อืม
เอางี้ดีกว่าเล่าแล้วไม่สนุก
อืม
ไปชมวี
ไปเห็น
ที อาร์ กันเลยดีกว่า
ครับ
ไปเลยค่ะ
โอ้ย โอ้ยสดชื่นจริงๆเลยนานๆจะได้มาพักผ่อนแหมฟังเสียงคลื่นเห็นสายน้ำกระทบฝั่ง มีเรือตังเก เออ
นี่
อะไร
เอาทำอะไรเนี่ยมายืนทำอะไร
มาสูดอากาศ
มาสูดอากาศ นี่เราไม่ได้มาเที่ยวนะคุณตี
ฮะ
คุณก็รู้ว่าเรามาทำไมในชายหาด
มาทำไมอ่ะ
เอ้าเรามาป่วนไง
มา
เราก็คือกวนป่วนกวนเมือง
โอ้โหลืมไปลืมไปมัวแต่มาสูดอากาศแถวนี้ดิ
เรามาป่วน
วันนี้กวนป่วนกวนเมืองแล้วนี่เราจะมาป่วนแถวชายหาดพัทยา
อ่าครับผม
อ่า
เรามาดูซิว่าคนที่เดินไปเดินมาเวลาปวดเมื่อยเนี่ย เรามาบีบมานวดเขาเนี่ยเขาจะมีอารมณ์มีความรู้สึกยังไง
ตามพวกเราไปเราจะไปป่วนกันแล้วตามมาเลยนวดไหมครับ
ไป
นวดไหมครับ พี่สวัสดีครับ
คุณผู้ชมสังเกตสีหน้าพ่อหนุ่มเสื้อแดงสิครับ
พี่ครับจะนวดหน่อยไหมครับ
เออดีดีดีเออ กด
ดีไหมพี่
ดีดีดี อืม
เป็นไงพี่
โอ้ นี่เส้นอะไรเนี่ย
เส้นนี้เส้นหัวเราะครับเส้นโมโหก็มี
มีเหรอ
มีครับ
โอ้น้องจับ
นี่จับตรงใต้นี้เส้นโมโห
อ่า โอ้ย
โอ้ยบ้าอะไรเนี่ย
โอ้โห มีเส้นโมโหด้วยไม่ธรรมดาเลย
นี่เส้นอะไรน้องเส้นอะไรเนี่ย
อะ
นี่เส้นอะไร
ไม่รู้ผมเพิ่งค้นพบตอนนี้ครับ พี่สวัสดีครับ พี่นวดหน่อยไหมครับ ทีนี้ผมจะจับเส้นตรงนี้แล้วครับ
เส้นอะไรเส้นเส้นอะไร
เดี๋ยวพี่ก็จะรู้เองครับพอจับแล้วเป็นไงพี่ก็จะรู้นะครับ เส้นนี้เส้นโมโหพี่
โอ้ยมึงจับอะไรไม่ได้บ้าปล่อยอยู่นี่นะปล่อยมึงอยากตายไอ้บ้า อุ้ย
เออพี่ครับจะนวดหน่อยไหมครับไปดูเส้นโมโหนี่เส้นโมโหนี่จับปุ๊บเส้นโมโหนี่
โอ้โห
นั่นเห็นไหมโอ้
อ้าว
ว่านี่เส้นนี้เส้นหัวเราะนี่จับครับ
หนุ่มคนนี้ก็เป็นไปกับกวนป่วนเขาด้วย
นี่จับแล้วหัวเราะเลย
แหม พอกวนป่วนเห็นฝรั่งก็หวังจะป่วนเต็มที่แต่ผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงต้องดูครับ
เส้นนี้โมโหครับ
เฮ้ย
ดูสิครับพยายามทำทุกวิถีทาง
มาเฉยเหลือเกินเนี่ย เฮ้ยไม่รู้เรื่องรู้ราวเลย
แต่ยังไงยังไงฝรั่งเขาก็ไม่สนใจ
เขาไม่สนใจ
หน้าแตกเลยกวนป่วน
เป็นเส้นโมโหครับพี่เวลาจับอะ
โอ้ไอ้บ้าปล่อยปล่อยจับทำไมเนี่ยปล่อย
นี่เส้นนี้เป็นเส้นหัวเราะครับพี่ดูดิจับแล้วหัวเราะ
แม่ น้องๆกลุ่มนี้ดูท่าทางสนใจแฮะ
เป็นไงสนใจไหมครับเอาเส้นโมโหเหรอครับมาเลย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 
มาจับดู
เอาเส้นโมโหนี่เส้นนี้โมโหเลย
โอ้โหย น้องแกท่าจะโมโหเพื่อนมาก่อนแน่เลย
โมโหโมโห
โอ เค เดี๋ยวเลยเส้นนี้เส้นหัวเราะเส้นหัวเราะ
เส้นหัวเราะเราลองดู
อย่าเพิ่งไปไหน เส้นหัวเราะ
เอ๊ะหรือว่าน้องเขาจะบ้าจี้กันแน่เนี่ยอุ้ยเป็นงง
พี่ ถ้าเป็นดิฉันอยู่แถวนั้นฉันก็คงคิดว่าคนบ้ามันนั่งอยู่แถวนั้นน่ะ
แล้วฮะ
จริงๆก็มาหัวเราะเดี๋ยวโมโหเดี๋ยวหัวเราะอยู่ได้
จับอะไรก็ไม่รู้ขำขนาดนั้น
ก่อนอื่น เอาเขาเรียกจับเส้นขำไง
แต่เขาน่ารักนะเขาเขาเล่นด้วยอ่ะ
เอามันมีนะเส้นขำอ่ะทำไปเล่นไป อันนี้นี่อย่างน้องเบนเนี่ยข้างซ้ายเนี่ยขำทันที
ฮะ
เบนไปคุยข้างหลังหน่อย
เออ
ดู
นี่จับแล้วขำแบบนี้ไอ้ขำถึงข้างนอกนี่เอง
ดู นี่
นี่คนอื่นขำไง
จับน้องเบนน้องเบนขำไม่ใช่คุณขำ
อ๋อเหรอ
อ๋อนี่จับหนูแล้วคนอื่นขำไง
อ๋อเออใช่
นะ
ข้างนู้นอะร้องไห้
เหรอ
อ้าว ยังไม่ได้จับเลยหัวเราะแล้ว แต่ก่อนอื่นต้องขอโทษบรรดาท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ตามชายทะเลแห่งนั้น
ครับ
อืม
วันนั้นด้วยที่เราไปป่วนท่านนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนอะไม่ว่าคุณจะอยู่ทะเลน้ำตกภูเขาในรูในซอกในหลืบ
ครับ
โอ้โห
เออ
ถ้าเรารู้เราจะไปป่วนท่านเพราะเราคือกวนป่วนกวนเมือง
ตามไปป่วนเลย
ตะลุย เรื่องเด็ดตะลุยเรื่องเด็ด